แข่งโปรดเลือก ทีมงานบ่าวเสกทีมงานบ่าวเสก กราบเรียนว่าที่ผู้สมัครนายกอบตและสมาชิกอบตที่เคารพรักทุกท่าน ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว วันเลือกตั้งนายกอบตและสมาชิกอบตทั่วประเทศ หากท่านกำลังมองหาทีมผลิตสปอตหาเสียง ทีมทำเพลงหาเสียง ทีมดูแลเพจหาเสียงเลือกตั้ง ทีมทำคอนเทนต์หาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ทุกรูปแบบ จองคิวมาได้เลย ทีมงานบ่าวเสกพร้อมให้บริการ
วันนี้โอป้าจะมาอัดสปอตหาเสียงนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ใกล้ฤดูกาลของอบตแล้วล่ะนะครับ แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านบางคนสนใจอยากจะลงเล่น
ในยุคที่ชุมชนของเรา
สวัสดีค่ะ
มาละเวยมาละวาตำบลกำเนิดนพคุณเชิญมาเลือกตั้งนายกอบตกันอีกคราเลือกคนดีเถิดนาโปรดเลือกกำนันโตง กำนันโตงวิเชียรเกตงามทั่วทุกเขตขามท่านเมตตาการุณ อดีตกำนันแนบท้องนะพ่อแม่พี่น้องใกล้ชิดอบอุ่นคิดใหญ่ทำไวทันสมัยเลือกทีมรวมน้ำใจกำเนิดนพคุณมาละเวยมาละวาตำบลกำเนิดนพคุณเชิญมาเลือกตั้งนายกอบตกันอีกคราเลือกคนดีเถิดนาโปรดเลือกกำนันโตง
คนตรง
ทีมบริหารก้าวหน้ามั่นคงมีประสมสมทรงเข้ามาเป็นรองนายกแปะที่ท่านวางใจมาร่วมทีมก้าวไปทำงานแคล่วคล่องกำเนิดนพคุณก้าวไกลเลือกนายกคนใหม่เลือกกำนันโต้งนะพี่น้องมาละเวยมาละวาตำบลกำเนิดนพคุณเชิญมาเลือกตั้งนายกอบตกันอีกคราเลือกคนดีเถิดนาโปรดเลือกกำนันโต้ง มาละเวยมาละวาตำบลกำเนิดนพคุณเชิญมาเลือกตั้งนายกอบตกันอีกคราเลือกคนดีเถิดนาโปรดเลือกกำนันโตง กำนันโตงคนมีผลงานวัดบ้านโรงพยาบาลทั่วทั้งตำบล ประสานงบช่วยเหลือประชามุ่งพัฒนาเสียสละอดทน วันที่สิบเอ็ดมกราเชิญมาเข้าคูหาเลือกกำนันโต้งกันทุกคนมาละเวยมาละวาตำบลกำเนิดนพคุณเชิญมาเลือกตั้งนายกอบตกันอีกคราเลือกคนดีเถิดนาโปรดเลือกกำนันโต้ง กำนันโตงวิเชียรเกตงามทั่วทุกเขตขามท่านเมตตาการุณ อดีตกำนันแนบท้องนะพ่อแม่พี่น้องใกล้ชิดอบอุ่น คิดใหญ่ทำไวทันสมัยเลือกทีมรวมน้ำใจกำเนิดนพคุณมาละเวยมาละวาตำบลกำเนิดนพคุณเชิญมาเลือกตั้งนายกอบตกันอีกคราเลือกคนดีเถิดนาโปรดเลือกกำนันโตง
กกต.เคาะ
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกัน
สวัสดีจ้าคุณลูกค้าที่เคารพวันนี้ดีได้ประสบ
ถ้ามันไม่
ไม่ว่าคนเรา
อบ
ดรเอมาแล้วค่ะคน
สวัสดี
โดยอบตที่หมดวาระจะมีการรับ
ใครจะทำเรียนจบแล้ว
จะพาไปเลือกตั้งกันนะเบอร์หนึ่งนะจ๊ะคนที่ท่านรอคอย เลือกคนดีไม่มีด่างพร้อยไม่มีท้อถอยพร้อมทำงานทุกวัน เบอร์หนึ่งไม่มีโกหกเลือกเป็นนายกได้คนทำงานเลือกเบอร์หนึ่งได้คนขยันพัฒนาหมู่บ้านให้เจริญก้าวไกล
วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าไปถึง ห้าโมงเย็น ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลจอมบึง ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจอมบึง และเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจอมบึง โดยพร้อมเพรียงกัน เปลี่ยนใหม่ เลือกใหม่ เราเปลี่ยนได้ ถ้าเรากล้าเปลี่ยนโปรดเลือกปฐมพรเจียสกุล อดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจอมบึง เบอร์หนึ่ง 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 ปฐมพรเจียสกุล เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง คนทำงาน มีประสบการณ์ มีความรู้ ทำงานเป็น ซื่อสัตย์จริงใจ รับใช้ประชาชน เปลี่ยนใหม่ เลือกใหม่ เราเปลี่ยนได้ ถ้าเรากล้าเปลี่ยน เลือกปฐมพรเจียสกุล เบอร์หนึ่งท่านจะได้ทีมงานบริหารคุณภาพ ประกอบด้วยนายประเทืองประชานุสรณ์ในตำแหน่งรองนายก นายประจักษ์รักความสุขในตำแหน่งรองนายก นายชูชีพดีเสมอ ในตำแหน่งเลขานุการนายก อย่าลืม อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ เลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจอมบึง โปรดเลือกปฐมพรเจียสกุล เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง ปฐมพรเจียสกุล เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
เธอจะไปเลือกใครบอกได้ไหมนะพ่อนงเยาว์เธอจะไปเลือกใครบอกได้ไหมนะพ่อนงเยาว์เลือกตั้งนายกบ้านเราเลือกตั้งนายกบ้านเราอย่าลืมเสียแล้วเบอร์หนึ่งนั่นไง
เลือกเบอร์หนึ่งคนดีเลือกคนพื้นที่มีความตั้งใจเลือกเบอร์หนึ่งคนดีเลือกคนพื้นที่มีความตั้งใจตอนแปดโมงเช้าเลือกไปตอนแปดโมงเช้าเลือกไปจำไว้ถึงห้าโมงเย็นจำไว้เบอร์หนึ่งเขาดีจำไว้เบอร์หนึ่งเขาดี
เลือกตั้งคือหน้าที่ใช้สิทธิที่มีอย่างคุ้มค่าเปลี่ยนใหม่เลือกใหม่เราเปลี่ยนได้ถ้าเรากล้าเปลี่ยนปฐมพรเจียสกุลเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ปฐมพรเจียสกุลเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งซื่อสัตย์โปร่งใสจริงใจพัฒนาเสมอต้นเสมอปลายไม่เคยเปลี่ยนอย่าลืมอย่าลืมในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคมตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าเป็นต้นไปถึง ห้าโมงเย็นเลือกนายกกาเบอร์หนึ่งลงคะแนนให้เบอร์หนึ่งเลือกปฐมพรเจียสกุลกาเบอร์หนึ่งลงคะแนนให้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ดอกจำปาไปกาช่วยกันเลือกคนทำงานเบอร์หนึ่งมองเห็นเลือกนายกที่ทำงานเป็นเบอร์หนึ่งโดดเด่นเข้าใจปัญหาแม่ดอกจำปา เลือกเข้ามาทำงาน ดอกจำปาไปกาช่วยกันเลือกคนทำงานเบอร์หนึ่งมองเห็นเลือกนายกท ที่ทำงานเป็นเบอร์หนึ่งโดดเด่นเข้าใจปัญหาแม่ดอกจำปา เลือกเข้ามาทำงาน
สำหรับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกัน ศูนย์ประสานงานการและ
ดรเอมาแล้วค่ะ คนรุ่นใหม่พร้อมพัฒนาท้องถิ่น สิบเอ็ด
พอ
วันที่ฟ้า ยินดี ยินดีรับใช้
มาละเวยมาละวาตำบลกำเนิดนพคุณเชิญมาเลือกตั้งนายกอบตกันอีกคราเลือกคนดีเถิดนาโปรดเลือกกำนันโตง กำนันโตงวิเชียรเกตงามทั่วทุกเขตขามท่านเมตตาการุณ อดีตกำนันแนบท้องนะพ่อแม่พี่น้องใกล้ชิดอบอุ่นคิดใหญ่ทำไวทันสมัยเลือกทีมรวมน้ำใจกำเนิดนพคุณมาละเวยมาละวาตำบลกำเนิดนพคุณเชิญมาเลือกตั้งนายกอบตกันอีกคราเลือกคนดีเถิดนาโปรดเลือกกำนันโตง ทีมบริหารก้าวหน้ามั่นคงมีประสมสมทรงเข้ามาเป็นรองนายกแปะที่ท่านวางใจมาร่วมทีมก้าวไปทำงานแคล่วคล่องกำเนิดนพคุณก้าวไกลเลือกนายกคนใหม่เลือกกำนันโต้งนะพี่น้องมาละเวยมาละวาตำบลกำเนิดนพคุณเชิญมาเลือกตั้งนายกอบตกันอีกคราเลือกคนดีเถิดนาโปรดเลือกกำนันโต้ง มาละเวยมาละวาตำบลกำเนิดนพคุณเชิญมาเลือกตั้งนายกอบตกันอีกคราเลือกคนดีเถิดนาโปรดเลือกกำนันโตง กำนันโตงคนมีผลงานวัดบ้านโรงพยาบาลทั่วทั้งตำบล ประสานงบช่วยเหลือประชามุ่งพัฒนาเสียสล อดทน วันที่สิบเอ็ดมกราเชิญมาเข้าคูหาเลือกกำนันโต้งกันทุกคน มาละเวยมาละวาตำบลกำเนิดนพคุณเชิญมาเลือกตั้งนายกอบตกันอีกคราเลือกคนดีเถิดนาโปรดเลือกกำนันโต้ง
เลือกฉันได้ ทำ
ถ้าสิ่งที่คุณทำ
บทชีวิต
ประชา ป้ายรถแห่
คณะก้าวหน้าคุณผู้ชม
เพราะใจดวงนี้